Hello guys. My name is Wipawan Hongyim. You can call me Teacher Pla. I teach grade three slash T. How are you today? Are you okay? So I'm okay. Today we will study about the number no more than ten thousand. ค่ะ เด็กๆ คะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ teacher ได้ทบทวนในเรื่องของการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือ ซึ่งแสดงจำนวนนับนะคะจำนวนนับตั้งแต่ศูนย์ถึงไม่เกิน หนึ่งแสน เด็กๆจำได้ไหมคะ และเขียนได้อย่างถูกต้องหรือยังนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเราจะมาอ่านจำนวนนับกันนะคะ Example ยกตัวอย่างนะคะ ตัวเลขนี้มีอยู่ห้าหลัก เห็นไหมคะ มีเลขสองซึ่งซึ่งอยู่ด้านหน้าเลขสอง เลขเจ็ด มีคอมมาหรือลูกน้ำนะคะ เลขสาม เลขสอง เลขห้า ถามว่าจำนวนนี้เด็กๆอ่านได้ว่าอย่างไรคะ อ่านได้ไหมคะ อ่ะ มาดูวิธีการอ่านกันนะคะ อยากรู้ว่าจำนวนนี้อ่านอย่างไร มาดูเลขตัวสุดท้ายนะคะ ทางขวามือตัวเลขสีเขียวนั่นคือเลขห้าค่ะ ห้านะคะ อยู่ในหลักหน่วย ดูตามเมาส์ของ teacher นะคะ ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นห้านะคะ สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นยี่สิบค่ะ สามตัวเลขสีชมพูนี้นะคะ อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็นสามร้อย เลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดอยู่ในหลักพันนะคะ ตัวสีแดงๆแบบนี้ มีค่าเป็น เจ็ดพัน เวลาเราอ่านเราก็อ่าน เจ็ดพัน นะคะ ส่วนตัวหน้าสุดนะคะคือเลขสอง เลขสองอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเป็น สองหมื่น เวลาอ่านเราก็ต้องอ่านเลขประจำประจำหลักนั้นๆนะคะ หน่วยนับจากด้านหลังนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น เวลาเราอ่านเราอ่านนะคะสองอยู่ในหลักหมื่นใช่ไหมเราก็ต้องอ่านว่า สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ อ่านได้ไหมคะอ่า next ค่ะ ต่อไปนะคะลองมาฝึกการอ่านตัวเลขที่อยู่ในหลักพันบ้างนะคะ ตัวเลข หนึ่งพัน เนี่ย เวลาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนได้แบบนี้นะคะ คือมีมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขศูนย์สามตัว ดูดูตัวสุดท้ายนะคะ ด้านหลังสุดท้ายคือหลักหน่วยเป็นศูนย์หลักสิบคือศูนย์หลักร้อยก็คือศูนย์ส่วนหลักพันคือหนึ่งนะคะ ก็มีค่าเป็น หนึ่งพัน นั่นเอง เขียนด้วยตัวเลขไทยก็เช่นเดียวกันค่ะ เปลี่ยนเป็นตัวเลขไทยนะคะ เป็นหนึ่ พัน เขียนได้เป็นมีหนึ่งมีคอมมาหรือมีลูกน้ำนั่นเองนะคะ คั่นไว้ แล้วก็ศูนย์ สามตัว หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนั่นเอง การเขียนคอมมาหรือลูกน้ำนะคะ เวลาเขียนนะให้เด็กๆเขียนก็คือนับจากด้านหลังค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย แล้วก็ใส่คอมมาสามตัวใส่คอมมาครั้งหนึ่งนะคะ นับจากด้านหลังนะคะ อย่าลืม หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย แล้วก็ใส่คอมมาค่ะ ทีนี้จำนวนถัดไปหลักพันเนี่ย หลักพันต่อไปก็ต้องเป็นหลักหมื่นและหลักแสนนะคะ หน้าหลักแสนก็ต่อไปก็จะเป็นหลักล้าน แล้วเราจึงค่อยใส่คอมมาหลังหลักล้านหรือหน้าหลักแสนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เด็กๆยังเรียนไม่ถึงจำนวนเป็นล้านนะคะ อ่ะฉะนั้นเรารู้จำนวนแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ หลักการในการใส่คอมมา ต่อไปเมื่อ หนึ่งพัน นะคะ เราเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือคำว่า หนึ่งพัน นั่นเอง เขียนแบบนี้นะคะ example ยกตัวอย่างนะคะ ในหลักพันเนี่ย จากภาพนี้ที่เชื่อมีลูกอมนะคะสี่กระปุกนะคะ กระปุกละ หนึ่งพัน เห็นไหมคะ มีอยู่สี่กระปุกก็คือเอา มันก็คือ สี่พัน นั่นเอง กระปุกละ หนึ่งพัน มีอยู่สี่กระปุกนะคะ ก็จะมีค่าเป็น สี่พัน นั่นเองนะคะ มาดูหลักร้อยบ้าง หลักร้อยนะคะ ก็คือมีแต่ละมีกระปุก สามกระปุก แต่ละกระปุกนะคะ มีอยู่ หนึ่งร้อย เม็ดนะคะ สามกระปุกรวมกันก็จะได้เท่ากับ สามร้อย นั่นเอง มาดูหลักสิบบ้างค่ะ หลักสิบมีอยู่สองกระปุกนะคะ กระปุกละสิบเม็ด สองกระปุกรวมกันก็เป็น ยี่สิบ นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นตัวหน่วย หลักหน่วยมีอยู่หนึ่งนะคะ ฉะนั้นเอาจำนวนนี้มารวมกันนะคะ สี่พัน รวมกับ สามร้อย รวมกับ ยี่สิบ รวมกับ หนึ่ง ก็คือเอามาบวกกันนะคะ ได้เป็น สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ เวลาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนได้เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นเขียนด้วยตัวเลขไทยค่ะ สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ใส่คอมมาด้านด้านหน้าหลักร้อยนะคะ นับจากด้านหลัง หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ใส่คอมมา เห็นไหมคะ ตัวเลขต่อไปเป็นการเขียนตัวหนังสือนะคะ สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เขียนได้แบบนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือค่ะ ต่อไปหลักหมื่นบ้างนะคะ หลักหมื่นน่ะ เขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ นับจากด้านหลังค่ะ หน่วย สิบ ร้อย คอมมา พัน หมื่น เห็นไหมคะ จะมีอยู่ห้าหลัก อย่าลืมใส่คอมมาหน้าหลักร้อยนะคะ หนึ่งเลขหนึ่งหมื่น ตัวเลขหลักหน่วยก็ต้องเป็นศูนย์ค่ะ หลักสิบเป็นศูนย์ หลักร้อยก็คือศูนย์ หลักพันศูนย์ และหลักหมื่นเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปเขียนด้วยตัวเลขไทยค่ะ จากหนึ่งหมื่นตัวเลขไทยเขียนได้แบบนี้ เช่นเดียวกันนะคะ ใส่คอมมา หน้าหลักร้อยค่ะ นับจากด้านหลังมาสามหลักนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยปุ๊บใส่คอมมาทันทีนะคะได้แล้ว ต่อไปเป็นการเขียนด้วยตัวหนังสือนะคะ หนึ่งหมื่น แล้วก็สะกดเป็นตัวหนังสือก็คือคำว่า หนึ่งหมื่น นั่นเอง example นะคะ teacher มีหลักหมื่นอยู่สองวงกลมนะคะ ตัวเลขที่แทนจำนวนหลักหมื่นอยู่สองวงกลม ในเมื่อจำนวนหมื่นมีอยู่สองวงกลมก็คือ สองหมื่น นั่นเอง หลักพันมีกี่วงกลมคะ สามวงกลม แต่ละวงกลมมีค่าเป็น หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน บวก หนึ่งพัน บวก หนึ่งพัน นั่นก็คือ สามพัน นั่นเองค่ะ ส่วนหลักร้อยนะคะ หลักร้อยมีสามวงกลมเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเอาหนึ่งร้อยมาบวกกันสามครั้ง หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย ได้สามร้อยค่ะ ต่อไปหลักหลักสิบนะคะ เลขสิบ หลักสิบมีอยู่สี่วงกลมนะคะ ก็คือเอาสิบมาบวกกันสี่ครั้งได้สี่สิบค่ะ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ นะคะ แต่ละหลักมีค่าประจำหลักก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ มาบวกกันห้าครั้งก็คือเลขห้า เอาจำนวนที่ได้มาบวกกันนะคะ ก็คือ สองหมื่น มาบวก สามพัน มาบวก สามร้อย บวก สี่สิบ บวก ห้า ตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนได้ดังนี้ค่ะ คือ สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า เห็นไหมคะ นับจากด้านหลังนะคะ พิจารณาด้านหลังหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ใส่คอมมา เห็นไหมคะ ต่อไปก็หลักพันและหลักหมื่นนั่นเอง ตัวเลขไทยก็เช่นเดียวกันค่ะ สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า แค่เปลี่ยนให้เป็นเลขไทยตามปกตินะคะ ต่อไปเป็นการเขียนด้วยตัวหนังสือ ตัวหนังสือเราอ่านว่า สองหมื่น เขียน สองหมื่น เห็นไหมคะ สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ อ่า teacher มีการบ้านมาให้นะคะ homework สำหรับ teacher มี homework สำหรับเด็กๆนะคะ อ่า ถ้าสำหรับคนที่ซื้อหนังสือแล้ว ให้เปิดหนังสือ Exercise Math Book นะคะ เล่ม เล่มแบบนี้เห็นไหมคะ เล่มออกสีม่วงๆ เขียน ด้านบนนะคะว่าแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ให้เปิดมาที่หน้าหนึ่งค่ะ หน้าที่หนึ่งนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งนะคะ การเขียน การอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ซึ่งมีอยู่ห้าข้อ ให้เขียนไปเลย อย่างข้อหนึ่งนะคะ example ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ให้มาคือ สองพัน กับ ห้าร้อย กับ เจ็ดสิบ กับ ศูนย์หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร สอง องพัน เด็กๆก็ใส่เลขสองอยู่ในหลักพันนะคะ ห้าร้อย เอาเลขห้ามาใส่หลักร้อยค่ะ เจ็ดสิบ ก็เลขเจ็ดมาใส่หลักสิบนั่นเอง ศูนย์หน่วยก็คือเอาเลขศูนย์มาใส่หลักหน่วยนะคะ นับจากด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ นับจากด้านหลังหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ใส่คอมมาค่ะ อ่านว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แปลงเป็นเลขไทยเลยค่ะ อ่ะ สองพัน แล้วก็ใส่เลขสองไทย ห้าร้อย ใส่เลขห้า ไทยนะคะ เจ็ดสิบ ก็คือใส่เลขเจ็ด แล้วก็ใส่เลขศูนย์ อ่า เป็นตัวเลขไทยค่ะ เวลาเขียนตัวหนังสือนะคะ ก็เขียนเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นตัวหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเด็กๆที่ยังไม่ได้ซื้อหนังสือไม่เป็นไรนะคะ teacher จะส่งถ่ายรูปนะคะ ภาพนี้หน้านี้ให้ทำลงไปในสมุดนะคะ ห้าข้อให้เขียนโจทย์เหมือนกันเลยนะคะ เขียนโจทย์ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วเราก็สำหรับเติม เติมคำตอบลงไปให้ขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะ เว้นว่าง เว้นช่องว่างไว้แบบเหมือนในหนังสือนะคะ มีอยู่ห้าข้อนี้สำหรับเป็น homework ให้เด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ Goodbye See you again tomorrow.